สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้พามา ทำแปลงเห็ด ฟางกองเตี้ยแบบเทราดนะครับ ก็ ผมได้ทำตีแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ วัสดุเพาะที่ใช้ก็จะเป็นเปลือกดินนะครับ เป็นเปลือกดินแบบนี้ที่หมักไว้วันนั้นนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งครับ วันนี้เปลือกดินก็สภาพประมาณนี้ เกิดกระบวนการหมัก ค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็ นำไปลงแปลงตรงนู้นนะครับ ก่อนที่จะทำการ ลงเปลือกมันนะครับ เราก็ทำการหว่านปูนขาวให้เสร็จสรรพเรียบร้อยซะก่อน อ่า เหมือนเดิมครับ สูตรนี้ไม่ได้ใช้อ่าขี้วัวนะครับ แต่ว่า จะเสริมในส่วนของ ปุ๋ยยูเรียลงไปนะครับ เพื่อช่วยในการเดินใย อ่าขนาดแปลงนะครับ ก็ กว้างอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรครับ แปลงกว้างอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นะ แล้วก็ไม้โก่งผมยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะโก่งใหม่ให้มันต่ำกว่าเดิม ลักษณะการกองเปลือกมันนะครับ จะกองเป็นคูคันนาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ ประมาณนี้นะครับร่องก็จะใช้ค่อนข้างยกคูข้างสูงนะครับทำไมถึงต้องยกคูข้างสูงนะครับ เมื่อยกคูข้างขึ้นสูงนะครับ คูก็คือคูคูคูแปลงแบบนี้นะครับ ด้านข้างตรงนั้นนะ เนี่ยครับ ด้านข้างที่ขนาบ เปลือกมันไว้เนี่ยนะครับ ก็เพื่อให้การโก่งไม้มีลักษณะที่ต่ำลงนะครับ ให้แปลงมีความลึกขึ้นนะครับ เวลา เวลาโก่งไม้เราก็จะไม่โก่งสูง อ่าเปลือกมันก็จะอยู่ข้างล่างเก็บรักษาอุณหภูมิความร้อนชื้นได้ดี การคุมฟางก็คุมได้ง่ายนะครับ ประหยัดฟางในการคลุม เนาะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ เมื่อหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับ แล้วก็ ตั้งกองเปลือกมันเสร็จนะครับ ผมจะทำการ รดน้ำนะครับ น้ำก็น้ำเปล่า น้ำสูบจากบ่อนะครับ วันนี้ไม่ใช่น้ำบาดาลนะ น้ำบาดาลเดี๋ยวแสงจะหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวใช้น้ำบ่อในการลด ในการลดนะครับ จะ ลดค่อนข้างเปียก แล้วก็ให้ชื้นไปถึง ด้านในเปลือกมันให้หมด เพราะว่าเราตากแดดไว้หนึ่งวันมันมันแห้งนะครับ มันแห้ง เราต้องลดให้มีความชื้นที่เพียงพอให้ปุ๋ยละลาย บัวคือบ่ออกทุกหัวป่ะ นะครับ จะค่อนข้าง ลดเปียกนะครับ มันจะไม่เหมือนแบบเหยียบบล็อก เพราะว่าเปลือกมันมันต้องเปียกทั้งหมดนะครับนี่ ตอนนี้ก็ทำการรดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแปลง เห็ดฟางกองเตี้ยแบบเทราสของเราครับผม ชุดนี้สิบหกร่องนะครับ ผมทำไว้สิบหกร่อง อ่านะตรงนี้ ก็หลังจากรดน้ำไปก็จะสังเกตว่า มันชัดเจนขึ้นนะครับแปลงเปลือกมันกับ คูดินนะตอนยังไม่รดน้ำเปลือกมันก็จะยังไม่ชัดเท่าไหร่ ตรงนี้ผมก็จะ เว้นทีละสอง สองช่องนะครับสองแล้วก็เป็นทางรถวิ่งแล้วก็ฝั่งนู้นไปอีกสองเนี่ยครับ เว้นเว้นกันไว้แบบนี้เพราะว่า ทำไมถึงเว้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะทำเห็ดไหมทำนะครับตรงร่องทางเดินรถทำแต่ทำหลังจากเก็บรุ่นที่ ที่กำลังทำอยู่เนี่ยเสร็จก่อนทำไมถึงแบ่งไว้แบบนี้นะครับ แบ่งไว้แบบนี้เพราะว่ารถใส่กระบะครับรถใส่กระบะนะ กระบะตัวเนี้ย ผมใช้ขนกากมันเข้ามาเทในร่องนะครับ อ่าแล้วก็จะใช้ในการขนฟางมาคุม นะครับมาคุมแปลงนะมันจะมันจะเป็นการคุมในพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วเย็นแล้วครับกลัวมืด อ่า การโก่งไม้นะครับผมก็จะโก่งเฉียงแบบนี้เพราะว่าไม้มันยาว พอไม้ยาวปุ๊บนะครับเฉียงไปให้มันต่ำนะครับนี่ แปลงแปลงก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ นะครับ น้ำลดเยอะไหม ลดจนเปลือกมันเปียกทั้งหมดนะครับลดให้ชุ่มเลยเพราะเดี๋ยวดินเขาจะดูดความชื้นเข้าไปเองนะครับเปลือกมันเขาจะดูดความชื้นเข้าไปเอง นะลดให้ปุ๋ยที่หว่านไปเนี่ยมันหายไปเลยนะครับให้มันละลายหายไปกับดินกับเปลือกมันไปเลยนะครับ อ่าหลังจากนี้ พรุ่งนี้เราจะมาทำการ โก่งไม้หว่านเชื้อลดน้ำคุมผ้ายางแล้วก็คุมฟางกันนะครับเพื่อทำการบ่มเส้นใย นะผมจะทำการบ่มเส้นใยอยู่ประมาณสี่วันนะครับสำหรับเห็ดกองเตี้ยในชุดนี้ผมจะบ่มเส้นใยอยู่ประมาณสี่วันด้วยกันนะสี่วันสี่คืนนั่นแหละนะครับ ก็ค่อยมาทำการตัดใยเดี๋ยวก็ค่อยมาดูในขั้นตอนต่อไปนะว่าผมจะ ทำแบบไหนนะครับสภาพอากาศที่มีความร้อนจัดแบบเนี้ย นะเราก็ไม่ควรใส่กากมันที่มันเยอะนะแล้วทำเป็นหัวคูคันนานะครับแต่ก่อนหลายคนอาจจะว่าอุ้ยทำเป็นแปลงนะแปลงเต็มเลยนะครับทีนี้ปัญหาเจอแล้วพวกราขาวพวกอะไรมันเยอะแต่ทีเนี้ยเราจำลองเรื่องของแปลงตรงนี้ออกไปนะครับเรามาใช้ เป็นคูคันนานะครับจำลองก็เหมือนว่าเป็นบล็อกยาวบล็อกเดียวนั่นแหละนะครับแบบเทราดก็คือแบบบล็อกยาวบล็อกเดียวแบบคูคันนานะครับเวลาเห็ดออกเขาจะออกแบบไหนเขาก็จะออกด้านข้างเนี่ยตามดินตามเปลือกมันเนี่ยนะครับเขาก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเนี่ยเต็มประมาณตรงนี้แหละครับนะความสะดวกก็คือทำงานได้ไวครับทำงานได้ไวครับสำหรับแบบนี้นะ ความเสี่ยงก็คือเรื่องราขาวราก่อกวนนะครับเห็ด ไปไวนะครับ แต่ดอกสวยนะ หมดรุ่นไวนะครับ แต่ดอกสวย แต่ถ้าใส่เปลือกมันหนา อ่า ก็ต้องเสี่ยงกับว่าจะเจอราขาวกวนมากหรือเปล่านะครับ แต่ทางที่ดีกองเตี้ยคือเอาให้ไวจบให้ไวนะครับ ก็คือประเด็นหลักๆเลยไม่ต้องออกนอกประเด็นคือเอาให้ไวจบให้ไวให้ได้เห็ดไวที่สุดนะครับ เก็บเห็ดออกให้ได้ไวที่สุด เก็บ สี่ห้าวัน หกวัน เจ็ดวันแล้วแต่นะครับ ก็เอาเห็ดออกให้หมดเร็วที่สุดนะ ให้ได้ปริมาณเห็ดเร็วที่สุดนั้นคือดี เพราะว่าอย่าให้ราศัตรูเห็ดมันมากวนได้ไวนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็สำหรับกองเตี้ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปนะของวันพรุ่งนี้ครับ คลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ อี พี ที่สามในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ